สวัสดีครับแฟนๆโปเกมอนทุกคนอยู่ในช่องโปเกไฟเหมือนเดิมนะครับ วันนี้ผมจะมาพูด เรื่องหนึ่งที่คนน่าจะรออยู่เหมือนกันก็คือระบบคริสตัลเทอร์ไลท์ของ Gen 9นั่นเองว่าเมื่อไหร่จะโผล่ในอนิเมะของริโกะนะครับ อาจมาพูดเรื่องนี้กันหน่อยดีกว่านะครับ เรื่องแรกก็คืออย่างที่เรารู้กันเนาะว่าระบบนี้คือระบบใหม่ของ Gen 9เนาะก็คือการแบบเปลี่ยนโปเกมอนให้มีร่างเป็นแบบผลึกผลึกเนาะแล้วก็มีสัญลักษณ์ขึ้นอยู่เหนือหัวเป็นสัญลักษณ์ตามแบบธาตุต่างๆของ โปเกมอนนะ เนี่ยแหละน่าสนใจซึ่งสามารถเปลี่ยนธาตุได้แต่ถ้าเกิดใช้ตรงธาตุกับตัวเองก็จะพลังเพิ่มขึ้นนะครับ ซึ่งตอนแรกอะผมก็รู้สึกไม่ค่อยชอบระบบนี้นะมันแปลกๆแต่พอเห็นแล้วในเกมเนี่ยมันก็สวยดีนะครับสวยมากเลย มันดูแบบเปล่งประกายดีอ่ะโอ้เจ๋ง นั่นแหละผมเลยอยากรู้ไงว่าอนิเมะจะเป็นยังไง เพราะมันต้องได้อยู่แล้วเนาะที่โกกับรอยยังไงก็ต้องได้ใช้ระบบนี้อยู่แล้วชัวร์ป้าบเลยนะครับ แล้วโปเกมอนตัวแรกอาจจะได้ใช้อาจจะเป็นแลคโคซ่าก็ได้เนาะอย่างที่บอกว่าแลคโคซ่าที่โผล่มาเนี่ยมันมีร่างเป็นแบบผลึกๆอ่ะ เป็นไปได้สูงเลยแหละ แล้ว บางทีเนี่ยริโกกับรอยเขาอาจจะได้ระบบเนี้ย จากจี้ห้อยคอของริโกก็ได้นะครับเพราะว่าไอ้มอนสเตอร์บอลที่ไว้สำหรับแปลงคริสตัลเทอร์ไลท์อ่ะถ้าเราซูมเข้าไปดีจะเห็นสัญลักษณ์เหมือนกับจี้ห้อยคอริโกเป๊ะๆเลยนะครับเนี่ยเดี๋ยวผมซูมให้ดู เป็นไปได้สูงมากๆเลยนะครับผมเลยคิดว่าสองคนนี้จะต้องได้จากพลังของที่ห้อยคอจากริโก แน่ๆ คิดว่านะ แล้วต่อไปก็คือเรื่องที่คนอยากรู้ก็คือตามหน้าปกคลิปเลยก็คือซาโตชิจะได้ระบบนี้มาใช้ไหม ถ้าเกิดซาโตชิได้มีบทในอนิเมะริโกะเนี่ยผมก็เชื่อว่าน่าจะได้ใช้นั่นแหละนะครับ แต่ไม่รู้ว่าจะมีบทหรือเปล่าไงก็เลยยังไม่รู้ว่าจะได้หรือเปล่านะครับ นั่นแหละ แล้วก็เรื่องสุดท้ายคือเรื่องที่ผมอยากจะบอกให้คนรู้ไว้นะผมก็คือระบบเนี้ยไอ้ที่เราเห็นมันมีสัญลักษณ์ขึ้นเหนือหัวเนี่ยมันมีแค่เทรนเนอร์ทั้งสองฝ่ายเท่านั้นนะที่เห็นน่ะ คือคนนอกจะไม่เห็นสัญลักษณ์พวกนี้นะครับ เขาจะเห็นแค่เป็นแบบร่างโปเกมอนเป็นแบบผลึกๆนะครับผมจะไม่มีแบบ สัญลักษณ์ขึ้นเหนือหัวในสายตาของคนอื่นนะเนี่ย ซึ่งผมเองก็อยากให้เป็นอย่างนั้นในอนิเมะของริโกะนะไม่อยากให้มีแบบสัญลักษณ์ขึ้นเหนือหัวนะครับมัน แปลกๆนะมันไม่ค่อยเท่อะคิดในแง่ฉากต่อสู้ในอนิเมะแล้วอะเพราะอนิเมะมันคือการแบบแอคชั่นจริงๆนะแบบสู้จริงอะไม่ใช่ยืนเฉยๆไง และมันน่าจะดีกว่าในเชิงของการวาดภาพด้วยนะครับเพราะอย่างไดนาแม็กใน Gen 8อะสาเหตุที่มันไม่ได้โผล่มาบ่อยๆอะเพราะว่ามันต้องใช้เวลาวาดค่อนข้างเยอะนะครับก็เลยทำให้มัน โผล่มาได้ไม่ค่อยบ่อยผมก็เลยกลัวว่าจะเป็นแบบนั้นเหมือนกันไงกับระบบนี้นั่นแหละก็เลย ผมเลยอยากให้เขาว่าตัดสัญลักษณ์บนหัวออกไปไม่ต้องให้เห็นหรอก แค่เห็นว่าโปเกมอนมันมีร่างเป็นแบบผลึกๆก็พอแล้วนะครับนั่นแหละ นี่คือความรู้สึกของผมกับระบบนี้เนาะแล้วก็มโนด้วยว่าอนิเมะริโกะเนี่ยจะชูระบบนี้เมื่อไหร่ตอนไหนสำคัญแค่ไหนนะครับน่าสนใจมากเลยนะครับ ก็คลิปวันนี้ก็มีประมาณนี้นะครับ ช่วยกดติดตามกด subscribe ให้ช่องผมด้วยนะครับ วันนี้มีแค่นี้แหละ ไปละ